สวัสดีทักทายยามแลงจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกับแม่น้องอันดาอีกแล้วจ้ะ แม่น้องอันดาโพสต์ว่าให้คิดเมนูซอย ทุกคนตอบแม่น้องอันดาว่าให้ทำต้มแซ่บเป็นส่วนมาก แต่ว่าแม่น้องอันดาไม่ได้ทำนะคะ วันนี้จะมาทำโหยยตีนไก่จ้ะทุกคน นี่จ้า แม่น้องอันดาไปได้ขาไก่มาจากโลตัสจ้ะ ขาใหญ่ๆ เลยจ้า ไปจ้า ไปเฮ็ดนำแม่น้องอันดาจ้า อันดับแรกแม่น้องอันดาก็สิมาตำเครื่องก่อนเนาะจ้ะ ก็จะใส่พริกแห้งจ้ะ เอาเผ็ดๆ ไปเลยจ้ะ เอารสจัดไปเลย แล้วก็กระเทียม กระเทียมแล้วก็ตะไคร้จ้ะ ตะไคร้ลงไปค่ะ แล้วก็พริกไทยเม็ดจ้า เพิ่มความหอมนะจ๊ะ อันนี้สูตรแม่น้องอันดาเด้อจ้ะ อาจสิขาดตกหล่นอันใดก็บ่เป็นหยังนะจ๊ะ ใส่เม็ดพริกไทยลงไปจ้า แล้วก็ตำเลยค่ะ เฮาสิปรุงไปเลยเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ก็จะใส่พริก กระเทียม ที่เราตำไปนะคะ มีพริก กระเทียม ตะไคร้ แล้วก็เม็ดพริกไทยจ้า ใส่น้ำล้างครกจ้า ปรุงเครื่องด้วยผงนัวจ้า รสดีจ้า น้ำปลา ซอสหอยจ้า แล้วก็ซีอิ๊วขาว แม่น้องอันดาสิเพิ่มน้ำตาลจักหน่อยเนาะจ้ะ ใส่น้ำตาลตัดนิดนึง แล้วก็ใบมะกรูดเพิ่มความหอมจ้า คนเลยจ้า เสร็จแล้วเอาไปตั้งไฟกันเลยจ้ะพี่น้อง พอตีนไก่ของเฮาสุกเปื่อยแล้ว แม่น้องดาก็สิใส่ใบกะเพราเลยจ้ะ ใส่ใบกะเพราเพิ่มความหอมจ้า เสร็จแล้วตักเสิร์ฟเลยจ้า